มารับจ็อบสวน10 ล้านเขาครับ นำทีมโดย
นั่น
กำนันปะศักดา
ครับผม
โอ้พร้อมทีม
มือดับไปได้ครับมือดับ
มือยนต์ดับหนึ่งครับ หนุ่มน้อยหน้าเฟซครับ มาแรงครับตอนนี้เดี๋ยวจับภาพให้ดูชัดๆเลยครับ
มา
เด็กสั่งลุงจอย ลุงสั่งลุงจันเจ้าจนเจ้าพันมาอยู่ข้าแต่ไปขายยาหอมอยู่
ทุเรียนเน่ากันรถอยู่
โอ้
โอ้เร่งนะ
เอาแบบสวยงามเลยเร่งเลยอ้าวกำนันมาแล้วครับนำทีมโดยกำนันครับ
ไป
สวน10 ล้านเขา
สวยงามมาก
วันนี้มาสวนใหญ่ครับสวน10 ล้านครับ
ไป
โอ้เก่งมากเก่งไปลูกเขาเก่งแท้วะ
โอ้เร็ว
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ครับสวัสดีครับ อันนี้สวน10 ล้านเขาครับ
มือดับ
นำทีมด้วยกำนันกับผู้ใหญ่35หมู่35ครับ มือดับอันดับหนึ่งของเราเนี่ย
พอแล้วครับมือดับไม่มีครับไปทางไหน
อาจารย์เจ้าเพ่งในบัวบนสอดอยู่
มือดับไปทางไหน
เจ้าเฮ็ดได้วะ
แท่นถามหาอยู่นี่
เจ้าเอาทุเรียน
สวนใหญ่สวนใหญ่ครับส้มสวนครับอู้สวยงามครับสะอาดตา แปลน
ทุเรียนพวกแปลกเขาเลยละ
นอนเอา
ทำแปลนเกลี้ยง พื้นสะอาดครับ สวนเขา
นี่แหละครับสวนตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเกษตรตัวอย่างครับเนาะ
เกษตรตัวอย่าง ของแท้ต้นมะสูงต้นต่ำ
ตัดง่าย
ง่ายครับ
ตัดง่ายง่าย
ยาก็ง่าย
ง่ายเส้นทางกับรอบ
ฟ้าก็มีสองมวย
สาขบวนครับส้มส้มครับ สาเขาขุดไปข้างบน เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
แดงจริงคือ เหลือตัว
แจกูที่สุดในบรรดาเลยเดียว
โอ้มือดับหนึ่งของประเทศมา
นี่ เดือดตุ่นเลยครับ
โอ้ โหผู้ซอย ข้าก็จัดเต็มเลยมีสาพร้อมครับสาสองลูกครับบนเขาเยี่ยมมากเลยนะเสร็จตัวอย่างเขา พร้อมแล้วฤดูนาเนี่ยน้ำพร้อม สะ น้ำยังหันมาอยู่ครับ กำลังรอน้ำฝนอยู่ เดี๋ยวก็สูบขึ้นมา
โดดด้าน
ไอ้เจ้าของสวนครับเจ้าของสวนนี่ครับนี่
มันไว้
เจ้าของสวน มันนี่ดันเต็มที่ครับ135ยังคงที่ครับ อาจจะได้140อยู่มั้งมื้อนี้
อยากได้104อยู่เลยครับ
โอ้ยได้4คือหมู่อยู่แม่นบ่ น่าจะได้อยู่ครับทุเรียนงามอยู่ โอ้ทีมงานแข็งแกร่งครับมื้อนี้ ของแท้แล้วนี่ ครับสวยงามสวยงาม60 ไร่ เสร็จเรียบร้อยครับ
โอ้ยบ่ตัดผมมีผัวเลยอยู่น่ะ
แผนกกวนก็ยังกวนอยู่ครับ ใครจะได้กินนะตัวนี้ เฮ้ยน่าจะได้กินแล้วเนาะ กวนกวนกวน
จะได้กินแล้วเนาะนี่มันเหนียวกว่าเนาะ หยัง บอกอยู่กลุ่มนี้ก็บอก เย็บคือกันนั่นล่ะเดี๋ยวงานเดี๋ยวก่อน
หอมคักเนาะหอมห่วยๆเลยไก่พ่อยังนี่
ไก่แล้ว เนาะ เพราะว่า
ทุเรียนกวนทุเรียนกวน
พวกนี้มันสิตาย เพราะว่าที่เราไป
เอาออกจน เนี่ย ย้อนแล้วย้อนอีกคนเลยเพิ่นเนี่ยไม่หรอกเขาเรียกคือไม่หัวเลย
นั่งนะ
หันไปเอาหันไป
ไม่ได้ไรบัวกันตัวเดียวนะไม่ใช่คน
พับกระสอบกับพับที่ผีมาพาวเนี่ย
โอ้อย่าออกซื้อเขากันนั่นบ่
ด้วยยังของเอิญด้วยยังเกาะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ช่วยกันเขาว่า ที่กระสอบกับกระสอบ
คนละแผนก
คนละแผนก ครับ
มาแล้ว ในหัวจุลีมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ในหัวจุลีมาแล้ว
มาช่วยกันมาช่วยกันเก็บกระสอบ
ในหัวมาแล้วในหัวมาแล้วว่าไงครับวันนี้ วันนี้อะไรไง
น่าคือรถซื้อที่ ย้อนปั๊บแป๊บก็แล้วเลยนี่คือรถ
เพิ่งกินข้าวเสร็จเพิ่งกินข้าวเสร็จกินข้าวยัง
ถูกพื้นผม สว่างเมื่อคืน
สว่าง
แดดแยกตากันเลยทีเดียว
เป็นไงในหัวราคา
ราคาก็ตามสภาพนะครับ
อันสภาพ
นี่ตัดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วอันนู้นก็เสร็จแล้ว
เที่ยวสุดท้ายคันนี้ เที่ยวสุดท้ายแล้ว เที่ยวสุดท้ายของวันนี้
เอาหนอนออกนะ
นอนน้ำใช่ไหม
หนอนที่ว่ามันแรงๆ
นอนแรงนอนแบบนั้นใช่ไหม แบบข้างๆไงแรง
นอนอยู่ว่าย้ายมันถึงพื้นนะใช่ป่ะ
เข้าใจ
ใส่ผิวนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
ผมช่วยได้ โบมีหวังว่าลูก
ก็มีแต่ไม่มีไม่เยอะมีไม่เยอะมีไม่เยอะ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะ
ไม่มีไม่เยอะครับโบไม่มีเยอะ
10 โลกูไม่ถึงหรอก
มันมีอยู่แต่มันไม่เยอะไม่ได้โกหก
ในหัวให้เท่าไหร่
ยังแกยังคุยอยู่นี่ว่าจะให้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน แล้วในหัวให้เท่าไหร่เท่ากันนะได้ไหม หรือจะให้มากกว่า หาประจำเหมือนกันเนี่ย
มากกว่าทั้ง5 บาทไปเลยมั้ง
นะ จะได้จบๆใช่ไหม ดูเลย
ขึ้นเลย ให้เขาไปส่งนะที่บ้านนั้นมาถึงยัง ให้ไปช่วยนู่นก่อนไปช่วยพี่น้อง นะ
ขึ้นไปวัดเลยปะ
มากี่คน
ก็มากันจบ
ให้ขึ้นไปทั้งหมดนั้นก่อน
มัมกับ
กบยังงานอยู่วะ
โอ้บาปเนาะ
ยังไม่ได้กันเลย
ราคายังไม่ออก รอราคาอยู่รอราคาอยู่
โอ้ตาซอย
เดินยังขึ้นมาเลย
แต่เอาผมก็จะได้เยอะนะ
ที่ไร
ถึงว่า
เนี่ยจะได้นี้เนาะ
เดี๋ยว
จัดที่เนาะไม่จัดเถื่อน
นิดหน่อย
เนี่ยอะไรจังหวะเนี่ยเราจะผ่านเราจะย้อนอยู่ในไปแบบ
รับประกันได้ว่าเยอะไม่เยอะหัวจิต พื้นไม่ค่อยใหญ่หรอกในหัวมีเท่าที่เห็นนี่แหละมองนี่แหละ พื้นก็ไม่สวยเท่าไหร่
อะไรมันพื้นทุกวัน
ก็แล้วแต่ถ้าพอใจกันได้ก็ ขายได้ถ้า
137ไว้ป่ะ
โอ้ถ้า37ก็ต้องเอา38อะไรหัว นิดเดียวเอง เอาด้วยกันเนี่ย ขายกันทุกวันนะนี่ก็ทีมงานเหมือนเดิมทีมนี่ทีมลีเหมือนเดิม
แต่สมมติว่าไอ้ลูกเล็กๆมันถ้าไม่มีเนื้อน่าเกลียดจริงๆพอดีนะ
แล้วก็ต้องให้นายหัวชี้แจงว่ามันเล็กจริง
จังอันนี้มันนี้เดี๋ยว
ว่าไงเจ้าของทุเรียนถ้ามันเล็กจริง
138 บาท ได้กันแล้วได้กันแล้ว
บางทีก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่เยอะหรอก
หลักฐานเนี่ย
โลแปดเอาออกใช่ไหม
โลแปดเอาแต่ถ้าต่ำกว่านั้นอ่ะแต่ถ้าโลกลมๆช่วยได้
โลห้าเอาใช่ไหม
ถ้ามีเนื้อลูก
โลห้าได้ชงครับโลห้าได้ชง โลห้าต้องได้ชงด้วยครับ
เอาแต่มัน2 โลจะไปชั่งเถอะ
แบบนี้
ดูด้วยสายตาก็รู้ว่า2 โล
เอ๊ะ
อย่างนี้มันต้องเอานะเพราะมัน2 โล
อย่างนี้ก็เอาผมก็เลยให้แล้ว
ก็ต้องให้เพิ่นมาชี้แจงว่าจะเอาออกทำไหน38นะ มันก็ไม่ขี้เลนะ มันก็รวมๆกันไม่ได้แยกไม่ได้คัดอะไรนะผมเอามาลงผมเป็นคนเอาลง ผมเป็นคนขับรถไถมาลง ตาก็ตัดมาผมก็ลง ก็รวมกันอย่างนี้แหละเราที่เห็นนี่แหละ
โอเคไหม138โอเคไหม ไม่รู้
ถึงว่าหัวจีมันก็มีไม่กี่ลูกหรอก ก็ทีมงานเหมือนเดิมนั่นแหละ ตัดกันทุกวันเลยก็ที่ไอ้ตัวนี้แหละเหมือนเดิม วนกันนี่แหละหลายแปลง ของน้องมั่งของพี่มั่งอะไรวนกัน
ไอ้ที่ว่าดำ
ดำปื้ดเอาออกได้ผมไม่ว่าเลยเราก็เข้าใจนะถ้าดำทั้งลูกอ่ะ
ถ้าเป็นลาแป้งตรงนี้ไม่เป็นไร
ถ้าดำจริงๆเราก็ไม่ว่ากัน ใช่ไหม เราไปปิดของ
ใช่
น้องให้ตัดสินใจนั่นแหละ
เจ้าของไม่คุยนี่
เอาผมเป็นลูกพี่ใหญ่แค่นี้ผมต้องคุยแล้ว ควบคุมไว้ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันในหัว นะ
โกลีโกลี
พันตันไปเลย
โอ้
เอาถ้าซื้อดีถ้าปกติแล้วก็
เมื่อคืน32 ตันเกือบตายกันเลย
นั่นแหละมันมากกว่านั้นอีกถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะ
จะได้ตลอด
ได้ตลอด
นั่นแหละเอาแบบนั้นแหละให้เหมือนแปลงนู้น
เอาบ่ทหาร หน่วยทำก็โลหามันมีฟู่มันเอาออก
มันมีหรอกแจกฮะ
มีอยู่แต่อาจจะมาหลายดอกแต่ว่าแล้วแต่โต
บางทีถ้าว่า2 โล
มาจากไหนแซม
โก้ยเข่ง
2 โลน่าเกลียดก็ไม่ว่ากันมาจากไหน ไป38มันจะยิบตำก็โลหา
ว่าไง
เพราะแล้ว
ตาม
แล้วจะยกให้เบิ่งกับบ่มีให้ยกเลย ต้องหาแม่ของหรือจะเอาราคาทำไหน ก็ต้องยกกันเอาแบบไหนเอา
แต่มันมีฝ่ายตลาดอยู่
เอาบ่ยกเอาจักบาทเอา36เลยบ่
3 เกตบ่ต้องยุบหยังเลยบ่ เต้บ่ต้องยุบหยังอ่ะแต่3 เกตบ่ยุบหยังจะขาย
แต่คุยเอา
แต่3 เกตบ่ยุบหยังจะขายเลยแต่มันจะไปข้างนอก
บ่ได้นี่ดีอายุกันอยู่
อ้าว37
แต่
137ไม่ยก
แล้วแต่
อยู่บนรถนะ
พอแล้วก็ท่วงได้แล้วก็สร้างเอา
กันได้หลายคนเด้อนอนมีบ่
แค่นอนนี่บ่
แต่มีแน่ก็หลายดอก
นอนก็มีอยู่มันบ่
สามเห็นนี่แหละเฮ้ย
แต่ว่านอนเป็ดมันเอาออกแล้วนี่ดิ
มันเป็นเปียดอยู่นี่ข้างนอกนี่
เอาออกแล้ว เออนอนเหี่ย
อะไรก็โตเขาของไปตรงทุเรียนเขากันเขาเสนอมาสั้น
เวลาก็ซื้อ50 บาทข้างนอกบาทบ่พี่ขาย50 บาท
เขาขายก็ได้
อืม